ครับ 19720ลูกค้าครับเป็นรถเกรดเอพร้อมครับทะเบียนสวยจำง่าย
ได้เกรด A เช่นเดียวกันโฉมใหม่นะคะคันนี้ได้เลขไมล์ต่ำลงมาอีกเล็กน้อย888,000ค่ะ888พร้อมไหมคะ888นับขายเลย888ได้เกรด A นะคะ
ท่านมีราคาเทียบเคียงแล้วนะครับ 900,000 กว่าคุณลูกค้าครับนับหนึ่งที่ออนไลน์
ออนไลน์ค่ะ888อยู่ที่ออนไลน์888เปลี่ยนค่ะ890นะคะ890 890นะคะออนไลน์892ค่ะราคาตอนนี้นะคะ892เพิ่มเติมไหมคะ892ออนไลน์892นับ1เปลี่ยนค่ะ894ราคาตอนนี้นะคะ896ค่ะ896เพิ่มเติมไหมคะ896อยู่ที่ออนไลน์นะคะราคาตอนนี้ค่ะเปลี่ยนไหมคะ896นับ1เปลี่ยนค่ะ898ค่ะราคาตอนนี้นะคะ898 898เปลี่ยนค่ะ900,000 บาท900,000 บาทราคาตอนนี้นะคะออนไลน์เพิ่มเติมไหมคะ900,000 บาทออนไลน์นับ1 900,000 บาทเปลี่ยนค่ะไปที่904แล้วค่ะราคาตอนนี้นะคะ904เพิ่มเติมไหมคะ904ออนไลน์นับ1 904เปลี่ยนค่ะ906 908นะคะ908ราคาตอนนี้ค่ะอยู่ที่ออนไลน์908 910ค่ะ910 912 912ออนไลน์912ออนไลน์เพิ่มเติมไหมคะ912ออนไลน์นับ1 912นับ2เปลี่ยนค่ะ914นะคะ916 916ค่ะ916ออนไลน์นับ1 916เปลี่ยนค่ะ918นะคะ922แล้วค่ะราคาตอนนี้นะคะ924ไปที่926ค่ะ928 928 930 932 932ราคาตอนนี้นะคะเพิ่มเติมไหมคะ932ออนไลน์นับ1 932นับ2เปลี่ยนค่ะ934 936ค่ะ936ราคาตอนนี้นะคะ936ออนไลน์นับ1 936นับ2 938ค่ะ938 940นะคะ940เพิ่มเติมไหมคะ940ออนไลน์940ออนไลน์นะคะ942ค่ะราคาตอนนี้นะคะ944 944เพิ่มเติมไหมคะ944แล้วค่ะ944ที่ออนไลน์นับเปลี่ยนค่ะ946 946ค่ะ948 948 950 950ออนไลน์นับ1 952ราคาเปลี่ยนค่ะ952นับ1 952นับ2และ952ออนไลน์นับ3ค่ะจบด้วยราคา 952,000 บาทนะคะคุณลูกค้าออนไลน์หมายเลข223ได้ไป